ครับสวัสดีครับ จาก Boytoyrc&คอมวันนี้จะ test ให้ดูนะครับ test mini SE นะครับ ตัวชุดที่ ลำมันมีปัญหานะครับ เดี๋ยวลองมา test เราดูเลยครับว่ามันปกติหรือเปล่านะครับ
Take off.
Take off นะครับ
Add
นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวรอ home point สักครู่นะครับ ภาพก็ชัดแจ๋วเลยนะครับเนี่ยครับ นะครับ ชัดกิ๊กเลยนะครับนะครับ ผมถ่ายภาพนิ่งก็ นะครับเดี๋ยวจะ record วิดีโอให้แล้วก็ลองบิน Return to Home ให้ไปดูนะครับ เดี๋ยวหลบรถแป๊บนึงให้น้อง วันนี้ได้มือดีพระนครนะครับได้มือปืนมาเป็นตากล้องให้นะครับนะครับโอเคครับเนี่ย
Please check it on the
Home point มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอ record ให้นะครับ โอเคครับ สูง22นะครับ สูง22ไกล26เห็นไหมเห็นกล้องไหมน้อง เห็นเลยนะครับเนี่ยครับถือว่าโอเคนะครับ stop record นะครับ ถ่ายภาพนิ่งนะครับ เนี่ยนะครับโอเคครับได้ ในภาพที่2นะครับ ไฟล์ record อีกรอบหนึ่งนะครับก่อน Return to Home โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สัก10วินะครับลองกล้อง ลองกล้องเห็นไหมครับอันนี้สัญญาณรบกวนแต่ปกติในหมู่บ้านผมมันจะบินได้แค่ประมาณ15ถึง16นะครับแต่ ลำนี้ก็ตอนนี้ก็สูง25นะครับไกลอยู่22นะครับโอเคนะครับ ขึ้นลง นะครับเรียบร้อยนะครับ Return to Home ครับ
Go home.
โอเคครับ
Landing.
โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ